ทำเอาพ่อจ๋าลูกจ๋าแทบช็อกค่ะ เมื่อเจอสิ่งนี้กลางไลฟ์สดพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ พบพ้อกับยายสิทธิ์กลางบรรยากาศกลางท่งนาพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าอากาศดีมากค่ะ มื้อนี้มาตกกล้าพี่น้องค่ะ แต่วันนี้นะคะ สินำความน่ารักของสองพ่อลูกค่ะ มานำเสนอให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความน่ารักของสองพ่อลูกพี่น้อง มื้อวานค่ะ บอสนกพงศกรพร้อมด้วยลูกสาวนะคะ เดินทางค่ะ ไปขึ้นไลฟ์สดช่วยพี่เต้ายองนะคะ ขายน้ำหอมค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ สำหรับพ่อลูกคู่นี้นะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ท่าอุเทนเพื่อขึ้นแสดงตรงนั้นนะคะ พี่น้องคะ แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง นั่นก็คือ ได้มี FC ท่านหนึ่งพี่น้องคะ ทำเซอร์ไพรส์ เฮ็ดเอาพ่อจ๋าลูกจ๋าแล้วก็พี่เต้ายองแทบช็อกค่ะ เพราะว่าได้มีแม่ท่านนั่นแหละพี่น้อง FC ท่านนั้นแหละ ได้เปย์น้ำหอมหนึ่งลังให้สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร ทำเอาฟิวช่วงนี้อะพี่น้อง โอ้โห ช็อกมากๆ ค่ะ พ่อจ๋าลูกจ๋าถึงกับอึ้งมากๆ กับเรื่องนี้นะคะ นี่แหละพี่น้อง สำหรับความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพร ที่ทำเอาผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักพี่น้อง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมื้อนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องช็อกมากๆ พ่อจ๋าก็เหวอไปคือกันพี่น้องคะ ความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่ทำให้แม่ๆ หลายคนค่ะ ที่ได้เห็นได้สัมผัส หรือว่าได้เห็นความสามารถของเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะ ต่างก็มีความรู้สึกว่าเด็กอะไรเก่งจังเลย แล้วพร้อมซัพพอร์ตทุกอย่างพี่น้อง สำหรับคนเก่งคนขยัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องคะ อ๊ะอายสกุณาพรน่ะ เป็นเด็กน้อยที่มากความสามารถครับ FC หลายๆ คนควรสนับสนุน ควรให้โอกาสกับเด็กน้อยพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็นไผกะทั้งนั้นแหละพี่น้อง ใครไผกะซ่างที่มีความสามารถนะคะ กะสนับสนุนน้องๆ ไปนะคะ เป็น FC ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ แล้วแม่ๆ หลายคนก็ต่างกะเข้าไปแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่มีคุณแม่นะคะ ได้เปย์น้ำหอมจากพี่เต้ายองให้กับน้องอ๊ะอายได้ใช้ตลอดปีเลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดมากๆ ค่ะ สำหรับความน่ารักของสองพ่อลูกนะคะ แล้วขอบอกเลยว่า พ่อจ๋าของเราคือหล่อส สุดๆ ค่ะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ออกไป เพิ่นยังมีการแซวพี่เต้ายองด้วยนะว่า พี่เต้ายองน่ะ แต่งตัวไม่นัดแนะกันเลย เพิ่นว่าบ่นัดแนะกันเลยว่าสิให้แต่งตัวสไตล์ใดว่าซั่น แล้วบอสนกพงศกรของเราก็ไปในชุดธรรมดาธรรมดา แต่ก็หล่อมากๆ พี่น้องคะ สำหรับพ่อจ๋าของอีหล่านะคะ อยู่ลุคไหนทรงไหนก็หล่อสำหรับพ่อจ๋านะคะ และความน่ารักของสองพ่อลูกพี่น้องคะ ขณะที่ไลฟ์สด ขณะที่กำลังไลฟ์ขายของนะคะ แล้วก็พ่อจ๋าได้ถอดเสื้อแจ็คเก็ต ยีนแจ็คเก็ตของพ่อจ๋าสวมให้ลูกสาว ก็เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้ มื้อนี้มาเว้าถึงช็อตเด็ดๆ ฟินๆ ของพ่อลูกนะคะ ที่ผู้ใดเห็นกะซ่าง บ่ว่าสิเป็นฟีลใด บ่ว่าสิเป็นมุมใดของสองพ่อลูก เป็นความอบอุ่น เป็นความประทับใจของแฟนคลับ FC พี่น้อง แล้วสิ่งที่แฟนคลับ FC เรียกร้อง สิ่งที่แฟนคลับ FC ต้องการ นั่นก็คือเห็นพ่อลูกคู่นี้ยืนเคียงข้างกันตลอดไป แล้วก็ความสามารถของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ เชื่อมั่นว่าอนาคตข้างหน้านะคะ อนาคตของบอสน้อยของเรานะคะ พี่น้องคะ นั่นก็คือฉายแววขึ้นทุกวันทุกเวลา สิ่งที่หลายๆ คนต้องการ สิ่งที่หลายๆ คนอยากเห็นอนาคตข้างหน้า เชื่อมั่นว่าอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แล้วความสามารถเหล่านี้ได้รับการอบรม ได้รับการแนะนำจากพ่อจ๋าพงศกร ผู้เป็นพ่อที่มีความเก่งความสามารถล้นตัวพี่น้อง แล้วจะไปไหนเสียสำหรับความสามารถของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ที่สิเติบโตขึ้นมาแบบเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นผู้นำของคนอื่นทั่วไปอีก เป็นรุ่นๆ ไปพี่น้อง เรื่องนี้ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ เด็กน้อยคนนี้ไม่ทำให้แม่ๆ ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่น้องคะ แล้วบ่ว่าสิเป็นความน่ารัก สดใส ร่าเริง แล้วกะเพิ่นเอิ้นว่าเสน่ห์ในโตของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ สามารถดึงดูดความรักความเมตตาจากเหล่าบรรดาแม่ๆ ได้เยอะแยะพี่น้องคะ เพราะว่าเสน่ห์ในโตของแต่ละคนเนี่ยพี่น้อง นั่นแหละคือเอกลักษณ์ตัวตนของศิลปิน นี่แหละคือการที่จะดึงดูดแฟนคลับ FC ได้ อ๊ะอาย สกุณาภรณ์เนี่ยคือคะแนนเต็ม 100 ได้ 110 อะพี่น้อง สำหรับเสน่ห์ในโตของน้อง เป็นอีหยังที่ ไม่ต้องปรุงแต่งมากอะพี่น้อง แสดงอิหยังออกมาก็เป็นความน่ารัก เบิ่งแล้วก็เป็นความสดใส แม่นบ่พี่น้อง ยายสิทธิ์บ่มีแนวสิ บ่รู้สิเว้าจั่งใด สำหรับเด็กน้อยผู้นี้คือมากความสามารถจริงๆ เป็นอีหยังที่พิเศษมาก อ๊ะอาย สกุณาภรณ์เป็นเด็กน้อยมีความพิเศษในตัว เป็นเด็กน้อยที่บุญสร้างมา บุญแต่งบุญสร้างมาให้นางเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นลูกของพ่อจ๋าพงศกร เกิดมาเพื่อที่จะมาหาความสุข หาความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ FC เป็นอีหยังที่มาเติมเต็มให้กับแฟนคลับ FC ยายสิทธิ์เห็นคอมเมนต์ เวลาที่เห็นคอมเมนต์บอกว่า แม่อายุมากแล้ว ไม่เคยเห็นตัวจริงของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เลย อยากเห็นอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ อีหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง คือคนที่เพิ่นเห็นความสามารถเบิ่งจากโซเชียล ก็สิอยากเห็นอยากพ้อน้องพี่น้องคะ ขณะที่คนแม่ๆ หลายๆ คนนะคะ ที่ได้เห็นแล้ว ติดง่อมแง่มพี่น้อง เป็นน้องบ่ได้ปรุงแต่งอีหยังมากเด้พี่น้อง บ่ได้สตอง บ่ได้หยังเลย น้องเป็นธรรมชาติมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ คือมื้อนี้ยายสิทธิ์มาเว้าถึงความน่ารักในตัวของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมานะคะ พี่น้องคะ เฮา FC คนที่เฮาสนับสนุน คนที่เฮาเห็นความเติบโตของเด็กน้อยผู้นี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรก็มีความภาคภูมิใจพี่น้อง ที่เฮาส่งเสริมคนบ่ผิดพี่น้องคะ ส่งเสริมสนับสนุนเด็กคนนี้คือไม่ผิดหวังพี่น้อง เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ สำหรับอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะคะ อีกบ่หลายมื้อพี่น้องคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพายุ เป็นช่วงฤดูฝน บ่เห็นอีหล่าหลายมื้อแล้วพี่น้อง หยุด 9 มื้อเลยค่ะ คิดฮอดคิดถึงก็นำความสดใสน่ารัก นำความเรื่องราวแต่ละมื้อแต่ละเว็นของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ นิดๆ หน่อยๆ มาเสิร์ฟให้พ่อแม่พี่น้องพอหายคิดฮอดคิดถึงนะคะแม่ๆ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ของพ่อจ๋าพงศกรกับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะคะ ที่ได้เสิร์ฟความน่ารักนะคะ ในไลฟ์ของน้องเต้ายองนะคะ ไปซอยกันทำมาหากินพี่น้อง ศิลปินเพิ่นฮักกันแบบนี้อีหลีค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ